สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับดอนคิงคนหลังเขากับวิถีชุมชนคนหลังเขานะครับ ไปดูผมซุ่มนะครับ แอบถ่ายช้างป่านะครับ เป็นช้างฝูงจ้องจะออกมาหากินในพื้นที่ของชุมชนนะครับ จากกระท่อมนาของผมนะครับ ถึงชุมชนโคกเพชรแล้วก็ห้างใหม่นะครับ ช้างก็จ้องจะออกมานะผมก็ได้เฝ้าระวังนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ระทึกมากเลยผมซุ่มดูช้างนะครับ ก็ไปชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับ บรรยากาศที่นั่งซุ่มคอยผลักดันช้างนะครับ จะเงียบเหงาขนาดไหนนะครับ ไปครับ
ไปไหน ไปหาเห็ด เพราะว่าเห็ดแล้วงอกออกแล้วนุ่น
ใครว่า
ตะเหลา
ให้เราได้นี่
เออก็กำลังออกเลยวะ
ไหน
ในดงเลย
แล้ว
เออเพราะว่าเห็ดแล้วงอกกำลังออกอย่างคักเลยวะ ออกออกมันออกได้ลายน่ะ ฝนมันตกบ่อยเด้ทางเนี่ย ไม่ไม่เอาจักรยานมา เอากระจูงซ้อนกันมาทั่ว จูงซ้อนกันมารีบเร่งเนาะ
จักรยานมีสองคันมันขึ้นไม่ได้ ไอ้เรามันจะตุ๊กจันม่วง
ว่าพี่เราไปเลาะดูคนเดียว
ไปดูมาบ้านตอนเย็น
เออว่ากำลังออกลายๆว่ะ
โอ้โหหมูแต่เสร็จ ทุกนี่
ว่าแต่มัน
นู่นขวดน้ำกูวางไว้นะใส่ครับนี่ขวดน้ำ
เออ เหมาะไหมเราบรรยู
เมื่อวานแม่ก็เอาเอามันตั้งอยู่ตรงนี้แหละเมื่อวาน ถูกกูนั่นแหละกูวางไว้นั่น
ทำ ทำไว้ก็ได้มาอยู่กันเหมาะไหมล่ะที่นี่
วายบอกว่า นุ่งแก้ว
บอกว่าจักรยานมาแล้วก็แล้ว
อย่ามาทำไมเขาจะเขาดงเนี่ยนี่เองแต่ปุ๊ยังบัวอ้อมน้องตะเคียนออกไปนู่น
เนี่ย
เออเพราะว่าจะไปดูก่อน
ระวังช้างมึงด้วยล่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วไงเมื่อคืนร้องสนั่นเมื่อคืน
ร่องอยู่ไหนล่ะ
มันกินจะโบกกันไปทั่ว
เออกินที่แถวนี้เกลี้ยงตับ
ติดหน่วยจะโบกแรง ไปทั่ว
เมื่อวานก็เอาถังฉีดยามาวางตรงนี้แหละ
อืม
วันนั้นก็มาตรงนี้แหละ
วางไว้นี่ก็บ่หายดอก มีคนขโมยกล้าขโมยดอก
ยาม ลากไปไหนเอาเกมให้เขา
เอาไปทำห่างอีกอันหนึ่งเด็ดตรงนั้น
สามแยกเลยนะ
อืม
เออแม่แม่จะออกตรงนั้นเลย ลากไปตามคูเลย
ก็ ให้เราไปทำคู่นี่ ที่ออกไปผัวทางนู้นนี่
ดูนู่นแล้ว
อืม
ไอ้น้องตะเคียนนู่นแล้ว แต่เต็มตะกร้านี่ก็ได้อยู่สองร้อย
แล้วขโมยครุยพ้นละมั่งไปใหญ่ครับ
ข้าจะกลมเกมกลมเกมไม่ทันเขาเด้
เอ๊ะ ตายแล้วค่ะมันตายมันตายแต่นานแล้วน้อยชิ้นเนาะ
หรือ
หากินครับกับฟ้าผ่าอีก
ไปป้าช่างจะทำไงนั่น ไปป้าช่างจะทำไง
นั่ง
เนี่ย
นั่ง นั่งกราบ
นั่งกราบมันก่อนมันก็ไป อืม คนเฒ่าคนแก่ไปหาเห็ดครับ นี่แหละครับ ทำไว้ก็ได้มาอาศัยกันนะครับผมก็จะเตรียมเอาเสาที่เหลือไปทำอีกอันหนึ่งครับ ก็จะใหญ่โตพอประมาณเดียวกันนี่แหละครับที่ผมจะทำตรงสามแยกนะครับ ท้ายป่าปาล์มบ่อขยะนะครับ ช้างฝูงก็จะออกตรงนั้นเยอะ นะครับเดี๋ยวก็ไปดูสถานที่ด้วยกันนะครับ ว่าตรงไหนนะครับที่ผมเตรียมที่จะทำเป็นจุดที่สองนะครับเป็นห้างเฝ้าระวังช้างชุมชนหนองเสม็ดหมู่สามครับ จุดแรกก็ สำเร็จไปได้แล้วครับ ถือว่าเสร็จ ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแค่ทำห้องน้ำมีเวลาก็จับกลุ่มพี่น้องอาสา มาช่วยกันทำห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เศษไม้ที่เหลือนะครับเสาไม้ที่เหลือขอเจ้าหน้าที่มาก็ จะเอาไปทำอีกครั้งหนึ่งครับ จุดนี้แหละครับที่จะทำนะครับเอารถมาเตรียมพื้นที่ตรงต้นจบกนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นภูกันช้างแล้วครับ นี่ครับ จุดที่จะทำนะครับคือตรงนี้ครับพูนดินไว้นะครับทำติดกับต้นจบกเลยครับ ก็ ทำด้านนี้ประมาณ หกต้นครับแล้วก็จะไปตรงนั้นอีกสองต้นครับเป็นแปดต้นนะครับก็จะเป็นทรงที่รัดต้นไม้ ต้นจบกต้นนี้ไว้เลยนะครับนี่ครับก็เป็นเสาที่ผม เอามาเตรียมการไว้ครับ ลูกจบกเต็มเลยครับ จะได้ดูช้างมากินลูกจบกด้วยครับ นี่ครับเอาไม้มาแล้วครับ นี่ครับเสาที่เตรียมมาไว้ครับ ทำต้นจบกนี้แหละครับ ลูกจบกลูกใหญ่มากเลยครับ เสียงช้างร้องครับ เนี่ย โคกเพชรศูนย์สามโคกหลังเขาวสอง
สองคนหลังเขา
เสียงช้างฝูงร้องครับ
แปดนั่งฟังอยู่ กำลังนั่งฟังอยู่เลย อยู่ใกล้ไหม คนหลังเขาอยู่ใกล้คนหลังเขาไหม
ใกล้อยู่ครับเหมือนจะออกออกตรงไอ้ ของทหารนะครับ
สองแปดมันร้องตั้งแต่ไอ้ ยังไม่มืดดีหน่อยตั้งแต่หัวค่ำทิ้งแล้ว
สองแปดครับผมก็ได้ยินมันร้องใกล้มาเรื่อยก็เลยแจ้งก่อนครับ
สองแปดนี่ก็นั่งฟังอยู่
เสียงร้องอยู่ที่เดิม ตั้งนานหรอ เสียงมาไกลเรื่อยแล้ว ช้างจะขึ้นคูแล้วไปจอบช้างก่อนเด้อ รอดกระท่อมตะทีเด้อ คิดว่าออกทั้งนี้แท้ เดี๋ยวไปซุ่มดูใกล้ๆครับ เสียงอยู่ไม่ไกลครับ นี่ครับสระบัวแดงนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นสระบัวแดงครับ เสียงเหมือนเขาร้องอยู่ข้างบนนี่ครับใกล้ๆเองครับ เนี่ย นี่ครับอยู่ใกล้ๆเองครับ เขาติดลูกจะบกครับ ป่าแถวนี้จะบกจะเยอะมากเลยนะครับ
นี่ครับ มาซุ่มแอบดูช้างครับ ต้องเปิดไฟ หรี่ไฟมานะครับถ้าสว่างเกินเขาก็จะตกใจครับ เป็นช้างฝูงช้างป่าจะตกใจง่ายนะครับ เนี่ยมาถึงกระท่อมริมสระแล้วครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แหละครับ เสียงเขาขยับนะครับ เวลาเขาจะขยับ ไปที่อื่นเขาจะเรียกกันนะครับ ต้นจบกนะใน ป่านะครับ แถวนี้ต้นจบกจะเยอะมากเลยครับ ลูกจบกน่าจะอร่อยนะครับสำหรับเขาเขาก็กินติดหนักเลยครับไม่กินอย่างอื่นเลยนะครับมีแต่จบกล้วนๆเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นช้างฝูงใหญ่ครับ เป็น ฤดูนี้นะครับของทุกปี ก็จะมีช้างมารวมกันนะครับหลายฝูงหลายเชือกด้วยกันนะ ออกมาหากินเจอกัน ตอนนี้ก็ ฝั่งทางด้านชุมชนบ้านโคกเพชรเสียงจุดลูกบอลได้ไปสามลูกแล้วครับ แต่ฝั่งทางด้านของผมก็ยังร้องเต็มเลยครับ เสียงขยับมาใกล้เรื่อยแล้วครับ นั่งซุ่มฟังเสียงช้างครับ เสียงอยู่ใกล้ๆเอง เสียงเขาขึ้นคูขึ้นช้างมาแล้วครับ เดี๋ยวต้อง ย่องไปดูแล้วครับ ได้ยินเสียงเหมือนเขากำลังขึ้นคูขึ้นช้างนะครับ กระท่อมผมอยู่ทางด้านนี้ครับ นี่ครับ สงสัยถ้าเปลี่ยนจะได้ยินเสียงเหมือนกันครับ ถ้าเปลี่ยนขีดยางอยู่ครับ ตรงนี้กระท่อมผมนะที่ไฟเยอะๆนะครับ นู่นไฟตะเปลี่ยน เนี่ยครับ เสียงเขาเรียกกัน เนี่ยครับ เสียงขึ้นคูกันช้างมาแล้วก็มีครับเสียงตุ๊บๆเรียก แต่เป็นป่านะครับเป็นป่าเยอะ โอ้โห ฝูงใหญ่มากเลยครับ เสียงร้องอยู่ทาง ห้างใหม่ก็มีครับ เสียงอยู่ใกล้ๆเองครับมันไม่ออกมาสักทีครับ นี่ครับกระท่อมผมอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ว่าช้างอยู่ทางด้านกูกันช้างครับ เสียงก็เดินตามกูกันช้างเดี๋ยวขยับไปดูด้านหน้าเขาอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้ติดไฟไว้ครับ ชอบมาด้านหลังไฟครับ ซุ่มดูช้างครับ ไม่ยอมออกมาเลยครับ หากินอยู่ริมป่านี่แหละครับ กินลูกจบกนะครับ เนี่ยครับต้นจบกจะเยอะนะครับ มีลูกทุกต้นเลยครับ เนี่ยครับ เสียงเขาก็หากินอยู่ละแวกนี้แหละครับนี่ชายป่าเนี่ยครับ ตามร่องคูกันช้างเนี่ยครับ ผมก็ซุ่มอยู่ตรงนี้นานแล้วครับ ซุ่มอยู่ตั้งแต่ ห้าทุ่มนะครับ นี่ก็จะตีสามแล้วครับ กลับขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับ ผู้คนชาวไร่ชาวสวนก็ เริ่มจะออกมากรีดยางแล้วครับ เขาเคยมากินมันแปลงนี้ครับถัดจากป่ายางแปลงนี้ครับ ผมก็เลยมาซุ่มดูเพื่อจะเขาจะออกมานะครับ ไม่ยอมออกมาเลยครับ นู่นกระท่อมผมอยู่ตรงนู้นครับ นี่ก็เป็นห้างผู้ช่วยลำครับ นี่กระท่อมผู้ช่วยลำครับ ช่วงตีสามนะครับกระทิงก็จะออกมาแล้วครับ ตีสามตีสี่ ผมก็ คงจะเฝ้าระวังช้างป่านะครับอยู่ที่สวนทุ่งนาของผม อยู่เช่นเคยนะครับ นะครับบรรยากาศ ในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับเงียบสงัดดีครับ ก็มีช้างออกมาทุกคืนนะครับ เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจทุกค่ำคืนแหละครับสำหรับที่นี่ ไม่ว่าช้างหรือว่า สงครามหรือว่าเขมรนะครับ <laughs>
จุดที่ผมจะทำห้างนะครับ ก็จะมีต้นไม้ประดู่ใหญ่เยอะนะครับ หลายต้น ก็อนุรักษ์นะครับ เก็บรักษาไว้ ก็จะทำห้างนะครับ อนาคต ข้างหน้าเป็นไปได้ก็ จะทำเป็นห้างนะครับ ห้างเล็กๆให้พี่น้องได้ มาแขวนเปผูกเปนะครับ นอน ดูบรรยากาศดูช้างนะครับ เวลาช้างออกมาในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับ นี่ครับ เหมาะมากเลยครับตรงนี้ครับ ก็ ส่วนจะที่จะเป็นห้างใหญ่นะครับ เป็นหลังใหญ่เรือนใหญ่ก็ จะอยู่ตรงต้นจบกตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่ผม ถาง ออกนะครับคือ เขาเป็นป่าหนามครับ ก็ จะเหลือแต่ต้นไม้ใหญ่ๆไว้นะครับแล้วผมก็จะเอายางนาครับ มาปลูกเสริมนะครับ ให้มันเป็นป่า ชุมชนป่าของ พี่น้องนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ เวลา หลายๆปีไปนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเห็ดเก็บนะครับ เป็นเห็ดโคนเห็ดละโงกนะครับ ไม่ต้องไปเก็บในป่านะครับ อันตรายเราเก็บที่นี่เลยครับ จะทำจุดตรงนี้แหละครับ ห้าง จุดที่สองนี่ครับ ประมาณแปดต้นนะครับ ก็จะหลังใหญ่อยู่ครับ นี่ก็จะหายางนามาปลูกเสริมครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีกล้าไม้ยางนานะครับ ผมก็อยากได้ครับ เป็นไปได้นะครับ ถ้ามีพี่น้องท่านใดสนับสนุน เป็น กล้าไม้ยางนานะครับ หรือว่า กล้าไม้มะค่าพยุงพวกนี้นะครับ ไม้ประดู่พวกนี้ครับ
ที่เหลือไม่ได้ใช้นะครับ ก็ส่งมาให้ผมได้นะผมว่าผมคิดว่าจะปลูกป่าแถวนี้นะครับ ปลูกทดแทนนะครับให้เป็นป่าชุมชน เหลือไว้ ใน ห้างนะครับ เป็นพื้นที่ทำห้างด้วยนะเฝ้าระวังช้างป่าของชุมชนนะครับก็จะเอาต้นไม้มาปลูกในระหว่างคลองคูกั้นช้างนะครับผมก็เอาตาลครับ เอาลูกตาลมาปลูกครับ นี่ครับ เอามาโยนไว้โยนไว้ประมาณร้อยกว่าต้นแล้วผมก็จะเก็บมาอีกครับถ้า มีลูกตาลที่ไหนร่วงนะผมก็จะเก็บมาอีกครับ แล้วก็ตามคูกั้นช้างไปจนถึงทุ่งนากระท่อมนาของผมเลยครับจะให้เป็น จะให้เป็นทิวตาลเลยนะครับตามคูกั้นช้างครับอนาคต ห้าหกปีข้างหน้าก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดเก็บเห็ดให้คนเฒ่าคนแก่นะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศเก็บเห็ดอยู่ใกล้พื้นป่าชุมชนครับไม่ต้องเข้าไปเก็บในป่าลึกนะครับนี่ครับ ปลูกป่าหมดนี่เลยเหรอครับ ก็จะมีห้างนะครับตามต้นไม้นี่ครับ ก็พาพี่น้องครับ เอฟ ซี มา ดูสถานที่นะครับ นี่เป็นห้างเก่าครับตรงนั้นครับ สถานที่เฝ้าระวังผลักดันช้างป่าชุมชน หนองเสม็ดนะครับห้างคนหลังเขาจุดที่สองครับ ก็ จะอยู่ติดกับคูกันช้างเลยนะครับ นี่ครับ ช้างมาตามคูกันช้างเราก็จะเห็นเลยครับอยู่ติดคูกันช้างครับตรงนี้ก็จะถากทางออก ให้โล่งเตียนนะครับแล้วก็จะเอายางนามาปลูกครับ นี่ครับใต้คูกันช้างครับ จะรกรุงรังกว่านี้ถ้าผมมาก็จะ ตัดออกนะครับให้เห็นแล้วก็ข้างล่างผมปลูกตาลแล้วครับ เอาตาลมาโยนไว้ครับนี่ครับ นี่ครับ สี่ห้าปีก็คงจะเป็นต้นใหญ่สูงโตแล้วครับ กั้นช้างได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้อย่างสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับวันนี้คลิปนี้ผมดอนคิงคนหลังเขาก็ คงจะลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนครับ ก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าอยู่กับวิถีชุมชนคนหลังเขา ต่อไปครับวันนี้ลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ